อัปเดตรถเข้าใหม่ไม่น้อยผ่อนเบาๆ สบายๆ ค่ะ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Vios เครื่อง พันห้าร้อย ตัวมิดตัวรองท็อป ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่มากทั้งภายนอกและภายในเลยค่ะ บอกเลยคันนี้ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะคะ นี่ด้านหน้าได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไปเลยค่ะ ไฟ daytime เป็น แอล อี ดี นะ และมีไฟสปอตไลท์มาให้ครบๆเลยนะคะ กระจังหน้าแต่งเป็น piano black นะคะ ตัวบอดี้รถนะคะเป็นสี silver ค่ะ สีบรอนซ์เงินนะ และได้ล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานไปเลยนะ คันนี้ได้ยางดันลอปทั้ง สี่ เส้นด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีมาให้ ติดฟิล์มแล้วรอบคันค่ะ ภายในนี่ได้สีดำตัดสี pink gold สวยๆ แบบนี้เลยนะ แล้วบอกเลยว่าเดิมทั้งคันนะคะ แผ่นเพจยังสมบูรณ์อยู่นะ และนี่คือความเดิมของรถเขาค่ะ เม็ดอาร์คชัดเจนมากๆนะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอนนะคะ ถ้ารถไม่สวยจริงนี่ไม่กล้าดึงให้ดูแน่ๆนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะ เบาะไม่มีขาดไม่มียับเลย ถือว่าใหม่สุดๆเลยนะคันนี้ ไฟท้ายเดิม โลโก้เดิม มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะ และคันนี้นะคะ ที่เก็บสัมภาระกว้างขวางมากๆ วางของได้เยอะเลยนะ แล้วฝาท้ายนะคะ ใหม่มากค่ะ น็อตไม่มีไขเลยนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีโดนชนมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง สี่ บานค่ะ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะคันนี้ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันค่ะ เชื่อมต่อวิทยุและโทรศัพท์ได้ และพวงมาลัยไม่มีสึกหรอเลยใหม่มาก และนี่คือเลขไมล์ของเขานะคะ อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นเลยนะ หน้าจอเดิมแท้จากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ สามารถทัชสกรีนได้เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วแสดงจอถอยได้ด้วย แอร์เป็นแอร์ออโต้ค่ะ เย็นสบายมากๆนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกัน เกียร์ ซี วี ที ด้วยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตเดินด้ายสีขาวแบบนี้ค่ะ และไม่มีขาดไม่มียับเลย กับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Vios เครื่อง พันห้าร้อย ตัวมิดตัวรองท็อป ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาบิวตั้งขายให้แค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลย จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ออกรถศูนย์บาทกับบิวได้นะคะ และพิเศษสำหรับเดือนนี้นะบิวมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ถ้าใครโทรมาตอนนี้นะบิวฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนให้นะคะ แล้วก็ฟรีบริการหลังการขายให้นะคะ ดูแลไปเลย สอง ปีเต็ม และก็พิเศษเลยค่ะ ปรูพรม diamond cut ให้รอบคันที่เลือกสีได้ ยี่สิบสี่ สีเลย หรือจะเอาเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังก็ได้นะคะ บอกเลยว่าจองเดือนนี้มีแต่อะไรที่คุ้มๆนะคะ ใครที่สนใจก็รีบทักมาจับมาจองกันได้เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ